<laughs> ก็กลับมา Dead Space สาม อีกแล้วนะครับ ก็เล่นมาถึง Chapter ห้า แล้ว Yes Solo Champagne ก็ Continue from last save ครับ ช่วงนี้เป็นหวัดเสียงเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเจ็บคอ ก็ปัญหารุมเร้าการบงการบ้าน การบ้านการเมือง เอ่อ โอ้ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ไหนวะ อ๋อ ตรงนู้น ครับ เขาจะให้ทางทางระเบิดมาครับ คือเป็นโชว์กัน อุ้ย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 นั้นมาข้างหลังตาม แพทเทิล ครับ ผมได้ทำการ อัปเกรดปืน อ๋อ ไอ้โน่นมัน อัปเกรดปืนครับ ในการติดไอ้ ไอ้อะไรวะ เอ่อ คัตเตอร์ อ่า พลาสมาคัตเตอร์ ไปที่ ปืนนะฮะ จะได้ปืนแบบ ที่ติดพลาสมาคัตเตอร์เข้าไปนะฮะ ในภาคนี้มันเจ๋งจริงครับ อัปเกรดปืนได้ จะบ้าตาย อุ้ย โอ้โห เสียง เงี้ยว เงี้ยว เอาไม่โดนวะ Hello guys คือเสียง เสียงมันดังอะครับ ประมาณนั้น เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย สัตว์ ไม่อยู่แล้ว บ่นอะไร เฮ้ย ติด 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 เฮ้ย เออ เออ ตัดถุงน้ำกรดในของแร่เลยนะเนี่ย ติดได้ไงเนี่ย โอ้ ของแร่อย่างงี้ ต้อง อ่า โอเค โอ้โห ของดีงี้ครับ ไม่ได้ครับ อันนี้เป็นประตูที่ใช้กิเนซิสในการ ปลดล็อก นะฮะ เย็ด อุ้ย เชี่ยสะดุ้ง สัตว์ แย่วันละเม็ด เฮ้ย ถุงน้ำกรด ยิงซะ นี่ครับ เฮ้ย ถอย ถอย ออกไป เดี๋ยว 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 ออกก่อน ออกก่อนเนาะ เฮ้ย ไปกดผิด ไปกดเลื่อน ไอ้นี่ฮะ เฮ้ย ต่อย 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 แยกยะ ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง ลนลาน ไม่ได้เรื่อง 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 อุ้ย ไม่ได้เรื่อง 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 อืม shut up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  ได้ ไม่ได้เรื่อง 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 โอ้ นี่มันบลินโอ้เย่บลินบลิน ได้อะไรมาครับ เอ่อ add reload กับ add damage ควรจะ add damage ให้กับไอ้นี่ ส่วนอันนี้ก็ add reload อ้าว เวรกรรม ช่างมัน อัพได้ต่อหรือเปล่า เอ่อ ผมจะเปลี่ยนอันเนี้ย ผมอยากเพิ่ม damage ให้มัน lower ไม่ต้องแล้ว พลาสมาโค เอ่อ ก็เพิ่มอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ ก็พอแค่นี้ก่อน Your way your choice อืม อืม โอ้โห สะดุ้งตุ้งติ้ง อืม ก็ถือเป็นตัวที่จัดการง่ายอีกตัวหนึ่งกันเลยก็ว่าได้ เฮ้ย อันนี้ต้องยิงหัวครับ เพราะว่าข้างในตัวมันมีนี่อยู่ นะฮะ นะ ก็อย่างที่บอกไปข้างในมันจะมีไอ้ตัวเล็กๆอยู่อะฮะ ที่เอาไว้สิงคนได้ ระหว่างนั้นก็เราก็ต้องเก็บศพให้เรียบร้อยก่อน เพื่อไอ้ตัวเล็กๆมันจะได้ไม่ออกมาเพ่นพ่าน อะไรเนี่ย สกปรก ครับสังเกตครับ อย่าไปกระทืบมันนะ โอเค อืม เก็บศพครับ อุ้ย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  ยิงหัวครับ ภาคนี้ครับ อย่ายิงหัวนะครับ ยิงหัวมันไม่ช่วยให้ฆ่ามันได้นะ มันไม่ใช่ Resident Evil หรือ อะไรอื่นๆ ไม่ใช่ Resident ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ไอ้นี่ด้วย ไอ้ Dead Island ยิงหัวตายหมด มันเป็นความเชื่อเก่าๆ ที่ทำให้ พวกเราหลงติดอยู่กับ อะไรเดิมๆนะเราต้องหัด มองมุมกลับปรับมุมมองอ่ะเอาเพื่อ
Warning. Tram collision detected.
ว่าเอง
Please report to Cradle Operations to remove the obstruction.
เตือนคำเตือน เอ่อโอเค
Guys,
ไปหา เพื่อน
something's blocking the tram system.
โอเค
Cradle Op should be nearby.
ต้องเตรียมพร้อมนะ
You can see the tracks from there.
เฮ้ยเปิดก่อนเออ
Thanks, Buckle. I'll check it out.
โอ้ เสียงเป็ดเอา พุ่งเอาหอกไปพุ่งเหลาไม่ได้เป็ดเลย เยส ไอเจม อ๋อได้อะไรมาไม่รู้ชิยุงแม่งก็ชอบกัดจังเลยสัตว์อย่าให้กูเปลี่ยนเลือดเป็นน้ำมันนะมึง เป็นไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์อุ้ยอุ้ยสัตว์ ไปออกไปออกออก ออกออก ยิงขายิงขายิงขา อือหือไอตัวนี้อีกแล้วเหรอโคตรเกลียดเลย ต้องยิงไออะไรวะ โอ้โหเลยห้านัด รีโหลด อือ โอ้โห เงียบ เงียบเอานานไม่เหลือ หมดกัน บาร์กเหรอหนูบาร์กเหรอ โอ้ ไม่เหลืออะไรแล้วกระตรงกระสุน ตรงนี้คราฟเก็บไว้ดีกว่า ขอโทษ ชีวิตที่ขาด เอ้ย ขอหน่อยเก็บหน่อยขอเก็บหน่อย โอ้ อ่าใช้กินอาทิตย์ได้นี่หว่าอ่า อะไรวะ เอาโมกขอบ เชี่ย ชิบหายแล้ว โอ้จะบ้าตาย นี่ชีวิตที่ขาดกระสุน เราก็ต้องสู้เราไปครับด้วยใช้หมัดพิฆาต นะขวดดูดิครับขวดเลือดมีเป็นโหลกลัวอะไรครับใช้หมัดเอานะ ใช้อ่าสโลแล้วก็ใช้หมัด อุ้ย ตบ ตบ โอ้ไม่กูเก็บหน่อยเถอะ กูขอร้องกูอยากเก็บ อาโมแคปนี่มันเอาไว้คราฟหรือเปล่า
Hey, Commander.
อันนี้ฟัง
You there?
เสียงที่ถูกอัดไว้
Okay. I see the problem now.
กูมีเป็นโหล
Someone left a bunch of cargo on the tracks.
ไอสัตว์กูมีเป็นโหล
Can you clear it?
I should be able to. I'll get to that shuttle in aft section one way or another.
เราพลาดแล้วเนี่ย เราพลาดแล้ว โอ้ยเต็ม เราควรจะทิ้งเอ่อ ไอ้นี่ไป นี่มันมีเยอะเกินไปนะ ผมว่า โอ้ย เป็นโหลเลยเว้ย ไอ้เหี้ย ไปเก็บ armor cap ก่อน ว่าแล้วเมื่อกี้ไม่ได้อ่านว่า อินอะไรลิลี่ฟู เออ ถึงว่าแหมคิดถึง บลอนซ์จังเลย เอ้เบรนซ์ อูได้ของใหม่มา ปึ๊บ อะไรครับ อ๋อ เก็บของ แย่ แย่ รู้สึกว่าจะคราฟของใหม่ได้แล้ว หรือเปล่า ไม่รู้ อ่า นี่นี่นี่ เอ่อ ลด โอ้โห เพิ่ม damage นะฮะ แต่ลด speed ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ผมเน้นปืนกลนะ Heavy Standard นะครับ ลดทุกอย่างครับ จังไรมาก จังไรจริงๆ แต่ Plasma Core ว่าถ้าเอาออกเนี่ยจะเพิ่มอะไรมั่ง โอ้ ก็ไม่เพิ่มอะ ก็เก็บไว้ดีกว่า ควรจะไอ้นี่แล้วกัน ผมว่าผมจะเอาไอ้ ปรับเปลี่ยนหัวใหม่ ให้มัน เอ่อ ระยะใกล้ ความแม่นปานกลาง ระยะ โอ้โห มิดนี่กลาง โลนี่น้อย เออ เอาเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นอันใหม่แล้ว โอเค อืม ก็ ให้มันซ่อมไปก่อน เอ้ย อัปเกรด โอเค เราก็จะมาดูส่วนของทางด้าน Plasma Cutter เวอร์ชันปรับปรุง ซึ่งคาเพี้ยอะไรไม่ได้เลยแกเพิ่ม จังไรแมน จังไร โอเค โอ้ กลายเป็นเหี้ยอะไรไปแล้ว ช่างมัน ยิงไม่กลเลยอะ ยิงอะไรไม่กลเบย โห จะเห็นขวดอยู่เป็นโหล ไม่เอา โอเคครับ ก็จะใช้ระบบปลดล็อก ยังไงวะ อ๋อ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ใช้เมาส์เลื่อน เลื่อน ก็ได้แล้วนี่ฮะ คือยังไงให้หมุนไปทางไหน ถ้าหมุนให้มันด้านเดียวกันแล้วก็ ก็นี่ไง ด้านเดียวกันแล้ว อ๋อ กดปุ๊บ ทำไมจะไม่ได้ครับ ก็ด้านเดียวกัน หรือว่าต้องให้มันประกบกันได้ โจ๊ะ อ่า โอ้โห อย่างนี้นี่เอง โอ้โห มีอันสองเว้ย ใช้เทคนิคในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ปึ๊บ ก็คือการเราจะหมุนไปเรื่อยๆอะ อ๋อ โอเค เอ้ย เชี่ย ไม่ใช่ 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 เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ด้านนี้ โอเค เอ้ย เออ โอเค อืม ถ้ามันมีเวลามาทำอะไรอย่างนี้นะ เอาเวลาไป ฟึบราชเทนีคลิวิคลินิก เออ แหม เป็นหวัดที่มึนแดก เย็ด อึ๊บ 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 ไม่ถึง เราต้องแก้อย่างนี้ ไม่ได้ครับ โอเค ชึบ รู้สึกนี่จะเป็นอีก อ๋อ จะครบแล้ว เฮ้ย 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 อัน ไอ้ ข้างล่างมันคืออะไร เอ่อ หามุมก่อน ดูเหมือนว่าจะเจอแล้ว ฟึบ อ่า โอเค อันต่อไป อันนี้อะไรร้อน มีอะไรอยู่ข้างในด้วย จังไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ จึ๊บ อืม โอเค อืม แล้วไง
Warning. Cargo fault in Bay four. Containment breach detected.
เฮ้ย
Biological anomalies are present.
อ๋อ มันเป็นเครื่องอะไรไม่รู้อะ
Please use caution.
นะ ผมได้มา โอ้โห
Obstruction cleared. Resuming normal traffic.
อุ้ย ไอ้สัตว์พ้นกดได้ โอ้ อุ้ย โอ้โห น้ำกรด อื้อหือ ช่าง ช่างกล้านะ มาพ่นกรดใส่ชุดฉัน เอง เอง ครับ เราควร <laughs> วิ่งไม่ได้เลย มันไม่ทำให้กูเป็นอะไรหรอกครับ โอ้โห มันยังทำได้วะ มันเหี้ยอะไร มันเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรกันนะ จังไรแมน ไปเอาของออกไอ้สัตว์ เอาปืนกลกูขึ้นมา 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 กูยอมนะ ไม่แม่นก็ไม่แม่นวะ Remove อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า ตรงนี้ default นะฮะ เราลอง craft new tab ดูก็ปรากฏว่า craft ไม่ได้ เป็น default tab ก็จะลด damage ลง นะ เราก็ไปใช้ plasma core ดีกว่า เอ้ย ใช้ plasma core แหละ อืม เปลี่ยน เดิม เฮ้ย เหนื่อย เอ่อ เวฟโพ craft item เราก็จะ craft ไอ้นี่เป็นโหลเลยแล้วกัน โอ้ อันนี้ไม่เอา เออ อันนี้สักอัน นะฮะ มันใช้กระปุกมาทำมาทำยางง งง ผมงง ใช้กระตุก ใช้กระปุกมาทำยา โอ้โห คงต้องขายของบ้างละ โอเค ไปเย้ยี่สิบนัดเหมือนเดิมแล้ว คอสิครับ อุ้ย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  อุ้ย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  ออกไป เออ โอ้โห อ้าว อ้าว แค่วะ เมื่อกี้ยังอยู่อยู่เลย จังไร นั่น อือหือ อือหือเฮียแล้วไง เฮียแล้วไง เฮียแล้ว ข้างบนนะ ผมว่ามันต้องมาจากข้างบน เชื่อกู เชื่อ เชื่อร้อยทั้งร้อยต้องมาจากข้างบน อ่า เยี่ยม อุ้ย เยี่ยม เยี่ยม checkpoint
Tucker Edwards.
ไม่ฟังเลยว่ะ ไม่ต้องมานั่งแปลเหมือนอีฟอีก
Hey guys, if you're running low on ammo, don't forget your kinesis module.
งง คือ
Here,
ทำไมมึงไม่ มากับกูปล่อยให้กู
I got this recording when I was stuck on Titan Station.
เล่นคนเดียว หรือต้องให้กูออนคุกไอ้สัส คนๆนะเหมือนภาคที่แล้ว ไอ้ใครวะ ที่มันจะฆ่าไอ้ผู้หญิงอะ
Whoever sees this, listen up.
ที่ตอนสุดท้ายมันแทง ตาผู้หญิงไป
You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them.
สัตว์บังความหล่อกู
Watch. Watch.
บัง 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 มันบังเข้าใจไหม ไม่ drop item นะ
Stayed alive three hours using this trick.
เป็ดเลย มันก็ให้ อ๋อ drop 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 โทษ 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 โทษ
You see? Just shoot it back at them.
แบ็คเดม จิเนซิก อะไร อ๋อ and launch enemy enemy แล้ว โอเค ก็อันนี้แหละ ผมรู้รสชาติแล้วครับ เนี่ย พุ่ง ออกซิเจน อุ้ยพลาด ตัวอะไร ตัวตีแยะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ เชี่ยน้ำกรดลดเลอะชุดหมด ไม่ได้ โอเคครับ โล่งๆอย่างนี้ผมว่ามันต้องมีสักตัวสองตัว แล้วก็ส่งหน่วยค้นหา อืม ปรากฏว่าไม่พบใคร มันใช้ยังไงก็ไม่รู้ คือมันบอกว่ามันเป็นเครื่องที่อะไรอย่างที่เป็นรุ่นเก่าอ่ะ แบบว่าเขาไม่ใช้กันแล้วอ่ะ เออมันแสงอะไร อ๋อสาย สายไฟไฟไม่เคียบ เฮ้ยติด ยึบ แหมเจ้านี่ช่าง ดีจริงๆ โอ้ ไอ้นี่ ถึงกับแขนหลุด แขนหลุดแล้วไงแขนหลุดแล้วไงแขนหลุดแล้วไง แขนหลุดแล้วไง
This one's regenerating!
เย็ด regeneration
How are you going to kill it?
I'm not!
เฮ้ยอ๋อต้องใช้ไอ้นี่หยุดหยุดในการ regeneration หรือว่าหยุดแล้วให้หนี โอ้โหเพื่อความสะใจครับ อืมกระทืบมันตีนเลยมันตีนมันตีนเย็ด รอสักครู่ กูว่าให้หนีอะหนีเถอะหนีเถอะหนีเถอะกูกลัว โอ้ โอ้จองล้างจองผ่านกู ส้นตีน ไฟ โห รับไปสิบสองสีคอลีน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดกยาก่อน ใจเย็นว่ามันคงปีนมาไม่ได้ ถ้ามันฉลาดพอมันจะปีนมา เห็นไหมอ่ะ เฮ้ย มันบิงมาว่ะ โอ้โห กลัวแล้วกูขอโทษ โอ้ โอ้ กูขอโทษกูกลัวแล้วกูจะไม่ทำอีก เออ มึงเลิกเพลงนะมึงเลิกทำเพลงน่ากลัวได้แล้ว ยังกูอยู่ในเจมบอล เดี๋ยวเดี๋ยวครับเอากระสุนกัน ทำได้ชุดเดียวเองอะเซ็งเป็ดเลยอะ เอ่อ แอด reload ผมว่ามันน่าจะ add ให้กับอันนี้ได้หรือว่ามันอ๋อมันเป็น โลเวอร์ ช่องอัปเกรดของ โลเวอร์ แต่มันก็มีนี่หว่า reload เอาไว้หน่อยเถอะ อะไรวะเนี่ย อ๋อปืน อ่าลองลองดิ เราลองใช้ปืนนี้หน่อยนะ นี่มันพลาสมาคัตเตอร์คู่ใจเนี่ย ของคู่ใจชาวบ้านชาวเมือง เรื่องทำเพลงน่ากลัวได้แล้ว ก็จะสังเกตว่าไม่สามารถ เฮ้ยอัปเกรดได้แล้ว เพิ่มลด damage ลงเพิ่ม speed flame ลดทุกอย่าง heavy heavy นี่มึงลดทุกอย่างเลยเหรอ อะไรมันจะขนาดนั้น แล้วก็เอาอันนี้ดีกว่านะฮะ เราขอใช้พลาสมาคัตเตอร์คู่ใจอันเดิม เพื่อความมีเสถียรภาพในร่างกาย ชีวิตและทรัพย์สิน มึงเลิกทำเพลงน่ากลัวได้แล้ว อุ้ย โอ้จองล้างจองผลาญ ช่างโผล่มาเนาะ ไม่เลิกนะจ๊ะนักเรียน เสียงอะไรวะ โอ้ ไม่เลิกไปเถอะกูจะตายแล้ว กูจะบ้าตายกับพวกมึง อะไรอีก อุ้ยวิ่งคนเร็วเลย รักแท้แพ้ระยะทาง โอ้ยขอเถอะขอเถอะ ขอดี เร็วๆขอเร็วๆไอ้สัส กูคอเร็วๆคอเร็วๆ
The tram will arrive shortly. Please stand by.
โอ้ ถ้าผมตายพานี้อย่าว่าอะไรกันนะ ก็คือแบบมันกัดแล้วอะ มันให้ย้อนกลับเหรอ อะไรมันจะเหี้ยขนาดนี้ มวยปั้มครับเคยเห็นไหมไอ้แซฟเล่นมวยปั้ม กูไม่อยู่แล้ว ถอยถอยออกไป ออกไป เฮ้ยไปไหนวะ เอ่ออิน เอ่อถ้าเลื่อน เมนูนี่ e select n navigator จะไปดูข้างบนนะ จะมองอะไรไอ้แซฟ ช่างแม่ง ก็ไปตามใจฉันแล้วกัน Active yes เอ่อก็มีให้เลือกอยู่สองอันนะ อ๋อก็มีอันเดียวนี่หว่า
God, I hate those things.
อ๋อเกลียดเหี้ยนี่จริงๆเลย แม่งมี Regeneration X
Okay, uh, I made it to the tram.
อือหือ
Looks like it stops at the mid and aft station.
ยอด
The aft station's where the shuttle is parked.
And what about mid station?
ครับ ชอบครับ
Well, that would be the conning tower.
กราฟิกสดงดงาม
Hey, now this is interesting.
Chapter หกเอ่อ
Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a Lieutenant Tucker Edwards.
Repair to Light โอ้มีองค์กรโนวาด้วย
Could be worth a look.
เนี่ยโอบิท
If I check it out, I'll let you know.
อะไรทุกอย่าง
Isaac out.
เออ ขอให้รับลื่นดีเด้อรับลื่นรับลื่น
Now arriving,
อุ้ย
Conning Tower.
ดุง อืมมันได้ไปต่อ อ๋อให้ไป up station ต่อ โอ้ โอ้ ชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้ว <coughs> อุ้ยช่วงนี้เนี่ย <coughs> ไอครับ มาดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ เย็บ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  อืม เยี่ยมเยี่ยม เสียงอะไร ตลอดนะครับมีถ้ามี เสียงนี้
Now arriving, engineering and repair.
Yes process saving ก็เซฟแล้วก็พอละหัวใจนี่วายไปสองรอบแล้วนะครับ พอแค่นี้นะครับสวัสดี